อ้าวสวัสดีสวีดัสสวัสดีครับยามเช้ามื้อนี้ครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วน้ำท่วมมาอีกแล้วครับ สวัสดีสวัสดีครับผมน้ำท่วมอีกแล้วน้ำท่วมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับ ฟ้าบ่ทันสางเลยมืดอือคือมาคือเก่าครับพี่น้อง นะครับ ไปครับมาติดติดเอ่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วม อีกครั้งครับผม ท่วมบ่หยุดบ่เซาเที่ยหอสิแห้งไป เอาสวัสดีครับพี่น้องเลยเด้อเอา นะครับ สวัสดีสวีดัสครับผม เมื่อคืนนี่ครับผมมาอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับน้ำถึงล้นขึ้นมานี่เลยครับพี่น้อง ล้นขึ้นมานี่เลยนะครับ น้ำตอนนี้น้ำเบิดเลยพี่น้องมันอาจจะ โอ้ยบางทีละพี่น้องเอ้ย ล้นขึ้นมาใส่ฮอดบ้านพี่นะครับ มันก็เป็นอย่างสั่นเนาะนี่เนาะ คือโพดคือเกินแต่วันนี้เห็นใดวันนี้เฮาสิอยู่จังไดน้ำมาท่วมแบบนี้เนาะ เอาเปิดให้มึงครับผมเห็นบ่พุ่นนะนี่ใส่ไฟสายซองซอยอีก นี่ครับพี่น้อง แมนเบิดครับผมหุ่นน้ำ อันนี้อัปเดตอยู่ประมาณเวลาตีสี่หรือโอตีห้านะครับนี่ น้ำท่วมครับ เมืองที่ละหุ่นมีหอดดังมีหอดมองมานี่ เอาว่ากันไปเด้อผู้ใดมาหากินอยู่นี่ นะครับ อืม น้ำท่วมครับพี่น้องเอ้ยจังไดสิระบายท่านบ่เนาะแบบนี้เนาะ คันน้ำท่วมจังซี่นี่สถานการณ์น้ำหมองคลองนี่บ่ต้องห่วงนะครับ แน่นเอียดครับผม แน่นเอียดเอ้าปลาเค็งติดแล้วต้น โอ้ยจนพองหมดแล้ว นะครับ ปิงกับตานายกันนะครับบ่ต้องห่วงเลยเลี้ยงปิงอ่ะ อ่านะครับพี่น้องอัปเดตสถานการณ์น้ำให้เมืองล่าสุดครับผม สวีดัสสวัสดีสวัสดียามเช้าครับพี่น้องเอ้ยสวัสดียามเช้าครับฟ้าสองสาง ทางบ้านเฮาคงจะหนาวเนาะ แต่ว่าตั้งนี้น้ำท่วมครับพี่น้องเอ้ยจังเสียงวางใดครับ น้ำท่วมมิดซีรีครับผม สิว่าว่าจังไดล่ะสิว่าว่าจังไดเนาะ <coughs> นะครับมึงที่ใด นี่ครับหมองนี้เป็นหม่องระบายน้ำออกไปครับ อัปเดตล่าสุดให้พี่น้องมึง นะครับไล่สดๆไปเลย คุณเห็นสิ่งใด อ่า ผมก็เห็นสิ่งนั้นครับผมอัปเดตสดๆไปกับ ช่อง YouTube ธวัชชัย ณ.หนองแวงนะครับผม นะครับน้ำไหล น้ำอัปเดตน้ำล่าสุดครับ โอ้ย แบบนี้เอาตรงเสร็จแล้วมาใส่ไปแม่นบ่พี่น้อง หาตรงมาใส่เนาะพี่น้องเนาะนะ นะครับนะนะครับ นะครับมันมืดจังหน่อยเด้อเพราะว่ามัน แฟลชไอ้นี่กับซองบอบอบอนั่นบอนั่นไปไหน นะครับ ไอ้อัปเดตสถานการณ์กับมือวานนี่น้ำน้ำนี่น้ำลดลงมาได้มองนี่อันนี้มันเป็นพื้นดิน มองที่ห้องยางไปยางมาได้ครับมองนี่แต่ตอนนี้ได้ถ่วมไปบ้านหลังนั้นก็มิดซีดีแล้วครับผม บ้านหลังนั้นมิดซีดีแล้วครับมิดตามเคยครับ ตอนนี้ก็ทำการตัดไฟตัดน้ำตัดไฟตัดยางเรียบร้อยครับผม ถ้าทำอะไรไฟช็อตครับผม ตอนนี้ก็ตัดไฟตัดยางเรียบร้อยแล้วครับอาหารไฟช็อต นะครับ นะครับ บ่ตัดไฟบ่ได้ครับไฟช็อตครับพี่น้อง นะครับ บางทีละน้ำ ขึ้นมาหอนนี่เลยเปรียบมันขึ้นมาหอมจอดรถเอ้าพี่น้องไหนๆก็มาแล้วก็มากาแฟนำกันสักแก้วครับผม กินกาแฟนำกันครับผมอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ครับ อืม อืม โอ้ยผ่านผ่านผ่าน เอามาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ท่วมอีกแล้วท่วมอีกแล้วพี่น้อง นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวอีกสักอีกจังน้อยเดี๋ยวผมนี่อัปเดตอีกช็อตนึงให้มึงครับผม นะครับอันนี้ก็ช่วงเป็นเวลาที่หกโมงแล้วนะครับพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็ล้นครับพี่น้องล้นสเกลเลยครับผม ล้นเลยครับผมล้นลงมาพี่เลยมึงเอาที่ละพี่น้องท่วมบัดครับ ท่านน้ำปลากะนะครับมองเท่าตัวเย็นแล้วครับน้ำมันมาจากฝั่งทางคุณครับมาจากในหมู่บ้านกันล้นลงมาที่นี่ นะครับ สวัสดีสวีดัสพี่น้องเอ้ยมาเมืองเอาเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำท่วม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 และท่วมครับผมซีรีครับพี่น้องเอ้ย คือจังตายเย็นละครับผม ภาคใต้ขันฝนได้ตกนี่มันตกเป็นเดือนนะครับบ่แม่นตกคือจังบ้านเฮาเด้ บ้านเฮานี่ตกเท่าละ ห้านาทีสิบนาทีก็เศร้าเลยอยู่นี่ตกเป็นเดือนครับพี่น้องตกอยู่ทัดนี่แหละครับ ล่าสุดนี่เหตุการณ์เอ้ยก็เกิดขึ้นก็คือไฟดับครับผม น่าจะมี หม่องใดสักหม่องนะครับตั้มให้ตัดไฟครับผม นี่ครับเมืองเอาเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งพุ่นถ่วมมาแล้วเขาบ่ได้ดอกอย่าอย่าบอกคำว่าเขาบ่ได้มันบ่มี นี่นี่นี่มันหล่นใส่กันเลยครับนี่พี่น้องมองนี่ เนี่ยเนี่ยมองนี่มันหล่นใส่กันเลยครับโปรตีนมันหล่นใส่กันนี่ มองนี่มันหล่นใส่กันไปแล้วครับอ่ามึงทางพี่ครับบาดนี่ มามึงทางพี่ครับ นะครับนะ เอาเนาะนี่เขาก็ได้แจ้งข่าวบอกกับชาวบ้านเรียบร้อยแล้วครับผมว่าก็เอออุทกภัยครั้งนี้ก็ให้ระวังนะครับ เก็บข้าวของขึ้นจากที่สูงเออขึ้นที่สูงนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ปัญหาเกิดขึ้นนะครับผมก็ นี่นะครับจังหวัดหินครับพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องกินข้าวกินปลาอะไรไปเนาะกินกาแฟไปเนาะครับ ตักทายกันย่ำมันเศร้าเศร้าครับผมเมืองฝ่ามืดคือบ่เศร้าจักเทียครับผมบ่แจ้งนะครับบ่เห็นพระอาทิตย์จักเทียอยู่เนี่ย ครับ อัปเดตให้พี่น้องได้เห็นอัปเดตให้พวกพี่น้องได้เมืองตอนนี้น้ำตรงนี้ล้นเข้าไปทางพุ่นแล้วครับผม นะฮะล้นเข้าไปทางพุ่นแล้วเรียบร้อยแล้วครับก็นาว่าจะหนักแรงครับผมมื้อนี้เมื่อคืนนี่ตกทั้งคืนนี่น้องน้องเนาะ เมื่อเออเมื่อคืนนี้ตกทั้งคืนนี่นะ อืม นะครับ นะครับนะครับ ตรงทางนี้ครับทางนี้ก็ เป็นพื้นดินก็ยังบ่เท่าไหร่ครับผมแต่ว่าภูเขาลูกนั้นเนี่ยหายไปแล้วครับพี่น้อง โมเมนต์แผ่นดินสไลด์ลงมาได้ครับโมเมนต์ภูเขาไปทางไหนเนี่ยหมอกปิดครับผมสายฝนเนี่ยปิดครับ เขาทั้งลูก ถูกหมอกตัวนี้ปิดลงไปเรียบร้อยแล้วครับนะครับมืดเออคือไปเลยครับผม ภาษาอีสานว่ามืดเออคือครับผมภาษา ภาษากลางเขาเรียกว่ามืดตึ๊บนะครับ <coughs> นะครับภาษาใต้เรียกมืดอะไรมั้ย มืดตึ๊ด มืดจังเหรอครับภาษาใต้ว่ามืดจังนะครับถ้าเป็นภาษาใต้มืดตึ๊บ อ๋อ ภาษาอีสานมืดอื้อคือครับผม นะครับไอ้เมืองครับผมอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเลยครับน้ำท่วมครับ แต่หมองคลองผุนเขาว่าท่านไปอัปเดตเด้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสายๆจักหน่อยจะไปครับผม เดี๋ยวสายจักหน่อยจะไปเพราะไปตอนนี้บ่ได้อันตรายครับผม ว่าฝนตกน้ำท่วมเขาต้องพยายามต้องดูแลตัวเองพร้อมแล้วไปนะครับก็ฝากเป็น ข่าวสารบอกพี่บอกน้องนะครับเด้อ บ้านเฮาก็สิหนาวนะครับพี่น้องอีสานบ้านเฮาก็สิหนาวหนาวเหน็บพุ่นละไปบ่แม่นหนาวธรรมดาหนาวเหน็บเหน็บนะครับผม นะครับมาทำคลิปนะครับอัปเดตสถานการณ์ให้เมืองนะครับท่านเห็นสิ่งใดผมก็เห็นสิ่งนั้นแหละครับเศร้านี่นะครับ นะครับเมืองเอาผุนครับผม ยิ่งยิ่งล้นยิ่งล้นไปไหนครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยจะเป็นมันลำบากซะ นะฝนตกแบบย่ำสิลำบากแห้งครับพี่น้อง ลำบากแสนยากเข็นเนาะนะครับ ก็อัปเดตให้พี่น้องมาเลยเมืองเนาะครับเนาะนะครับ กกาแฟยามเช้ากันยังเนาะนี่เนาะเป็นไดเนาะทางอีสานบ้านเฮา ขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนม ทางพุ่นล่ะครับ หนาวกันบ่เนาะนะครับทางนี้ ถ้าอยู่นี่คันหนาวคือจังอยู่บ้านเฮาทั้งฝนตกแบบนี้ตายผมเรียบร้อยเลยครับ บ่มีหม่องอยู่ครับ นะครับหดแล้วยังหดลงไปอีกครับผม เอาว่าไหนไปกันไปครับพี่น้องนะครับ เอานะครับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงแค่นี้กันเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเดี๋ยวครั้งต่อไปคลิปต่อไปผมจะอัปเดตถึงเมืองอีกสถานการณ์ล่าสุดในเมืองอีกครั้งหนึ่งครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องธวัชชัย ณ หนองแวงหน่อยนะครับเด้อนะครับฝากไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจพี่อ้อมใจน้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์แชร์ออกไปครับผมสวีดัส สวัสดีครับ